มาจ้ะ กุ้ง น้ำจิ้มทำไปแล้ว น้ำจิ้มทำไปแล้วนะคะทีนี้กุ้งกุ้งตัวใหญ่ๆ กุ้งตัวใหญ่ๆเนี่ยค่ะเราเอาไม้ เสียบตรงกลางมันคลิปนี้จะเป็นคลิปจุบจุบจัดจับจุบจวบนะคะจะจับหมายความว่า เขาเสียเอากุ้งเข้าในอันน้ำมันมันสีดังจัดจ้าจังสิไหมคะระวังดีๆนะคะเวลาเขาทำอาหาร แต่เครื่องแต่ในครัวเขาเวลาเขาทำอาหารมันก็สิมี ตะ กระทะแล้วก็ตะแกรงเนาะอันนี้แม่หนูนาบ่ได้มีตะแกรงค่ะเอากุ้งเสียบเข้าไปตัวใหญ่ๆอ่ะ คือจังบอกนะแล้วค่ะไม่ต้องบ่เอามีเกล็ด เออเอามีอันอันนั้นมันก็ได้ บ่ต้องแกะเปลือกมันออกก็ได้ค่ะแน่งดีอ่ะโอเค ผุนมันดังจดๆจัดๆกระทะ แม่หนูนาสิเอากุ้งที่เขาเสียบไว้นะคะกุ้งที่เราเสียบไว้นะคะ กุ้งที่เขาเสียบไว้เขาสิต้มเขาสิต้มกับน้ำร้อน ต้มไปเลยกับน้ำร้อน นะคะ เนี่ยต้มกับน้ำร้อนแล้ว เมื่อนี้มันสิดังจัดจัดจดจวดแต่เบิ้งได้พี่น้อง มันสิแตกนะโมนี่แหละมันสิแตกนะโมนี่แต่ว่าเขาเอาหนังสือพิมพ์ปูแล้ว นะคะค่อยต้มกุ้งไปแล้วเห็นไหมเสร็จแล้วค่ะ เมื่อมันสิดังจ้าดไปได้ปะนี่ค่ะ เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวเพิ่นสิตกใจอ่ะแม่หนูน่าจะเอาอัน ตะแกรงมันใส่ก่อนแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวแม่หนูจะเอาตะแกรงมาใส่ก่อนแป๊บหนึ่งแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะ เอาตะแกรงนี่ใส่ก่อนแป๊บหนึ่งแล้วค่ะ แล้วก็กุ้งที่เขาต้มนะคะใส่ไปเลย แบบนี้ก็ได้ค่ะ ระวังน้ำมันเด้อพี่น้องเอ้ย อ่ะโอเคเสร็จแล้ว เฮ็ดกับข้าวต้องระมัดระวังเขาก็บ่ได้เฮ็ดกินตลอดเนาะค่ะเนาะแม่นบ่เราก็ไม่ได้ทำกินบ่อยๆ เราทำกินนานๆเราทำกินทีนึงโดนๆเฮ็ดกินเที่ยนึง มันก็บ่เป็นหยังดอกค่ะ เราไม่ได้กินบ่อยๆระวังดีๆ แต่น้ำมันอย่าเฮ็ดแห้งเด้อน้ำมันเนี่ยเนี่ย พอดีนี่แม่หนูนะปิดอันไฟ ปิดแก๊สแล้วค่ะ เราอยากกิน ปิดไฟเรียบร้อยแล้วค่ะ น้องหนูนาระวังนะคะ อ่ะอันนี้มันจะเป็นบ้านๆเขานะคะนะพี่น้อง เสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวก็สิจัดใส่จานให้พวกเจ้าเบิ้งเนี่ยจัดใส่จาน ยกหม้อก่อนอู้ มันไปไว้ฝั่งนู้น เดี๋ยวลูกเดี๋ยวเดี๋ยว พ่อหนูนาอยากกินไงพี่น้อง ข้าสั่น แอนเดียดอยากกิน โอเคนะคะไปที่นี้เขามาเฮ็ดใส่น้ำจิ้มกันเป็นแบบใดนะพี่น้องเนาะ โอเคนะคะอ่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ระวังดีๆนะคะน้ำมันน้ำมัน ผัก ผักผักเนี่ยค่ะเราหั่นเขาหั่นแล้วเขาเซน้ำไปเลยเป็นผักเป็นสลัดเป็นสลัด แต่แตงอะไรที่เรากินได้นะคะแตงอะไรที่เรากินได้เอาใส่ไปเลยอันนี้เราก็จะทำให้สามีเรากินคือ เขาไม่กินเผ็ดมากเขาเป็นบักซีดา โอเคเนาะค่ะ อ่ะแม่แม่หนูนาจะเอากุ้งใส่นะคะกุ้ง เห็นไหมคะกุ้ง เอาวางลง อืมหอมจังเลย ถ้ามันมีเปลือกเนี่ยพี่น้องถ้ามันถ้ามันมียังปีเปลือกกุ้งนะจ๊ะ ถ้ามันยังมีเปลือกกุ้งมันจะสวยมันจะตัวใหญ่กว่านี้อีก เฮ็ดกับข้าวสู้กันกินบ้านๆเนาะพี่น้องเราไม่ต้องลีลาอะไรมากมาย เขาไปดัดแปลงเอาตรงที่อันนั้นแค่นั้นแหละเขาคว้าแค่นั้นแหละค่ะ เห็นไหมคะอันนี้เอามาเอามาเฮ็ด มือนั่นแหละมือที่บักกิมมี่มันมา มือที่บักกิมมี่มันมามันมากวนข่อยอะ โอเคเนาะค่ะกุ้ง ใส่น้ำน้ำราดที่ข่อยเฮ็ดมื้อนั้นล่ะอะ น้ำราดที่ข่อยเฮ็ดมื้อนั้นล่ะค่ะวันนี้ข่อยใส่น้ำราดเข้าไป มันก็มันก็เดือดแค่นั้นแหละพี่น้องมันก็เดือดตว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 ดแค่นั้นแหละ เอาข่อยสิใส่น้ำราด น้ำจิ้ม ที่ทำคลิปคลิปก่อนหน้านี้แหละค่ะน้ำจิ้ม หอมๆเลยละค่ะ ราดราดไป กุ้งมันสิหอมมันสิหอมอันนี้ค่ะพี่น้องมันจะหอมเอ ตะไคร้จ้ะตะไคร้แล้วใบมะกรูดจ้ะมันสิเข้ากันเป๊ะเลยแล้วก็ถ้าเผ็ดนี่มันสิบ่แซ่บเด้พี่น้องกุ้ง ถ้าเผ็ดนี่มันจะไม่แซ่บจ้ะ พวกเจ้าเสียข่อยบ่ เสียข่อยโลดข่อยบ่คิดตัว กุ้งเนี่ยค่ะถ้าเผ็ดมันสิบ่แซ่บนอกจากเขาสิไปเฮ็ดเป็นยำเอ้ยเป็นไอ้กุ้งแช่น้ำปลาจ้ะเนี่ย หมู่ข่อยบักกิมมี่หมู่ข่อยแอนนาแล้วก็ เอ่อ โยนเนกมาโอ้ยมักไหลที่มันแสบคักแสบเนี่ย เห็นบ่ค่ะ มันกินได้หมดเด้ค่ะ พี่น้องผักตารางก็กินได้บัดที่เนี่ย อ้าวโอเค น้ำจิ้มเข้าไปแล้วใช่ไหมคะ ท่านผู้ชม ขอยืมอ่าของอาจารย์ยิ่งศักดิ์ไปใช้หน่อยนะคะ ท่านผู้ชมขาเสร็จแล้วค่ะ ท่านผู้ชมก็สวาปามได้ ท่านผู้ชม ท่านผู้ชมก็ จับจับจับจวบได้ จับจับจับจวบได้ข่อยจะเป็นคนที่ข่อยเป็นคนที่มัก ตกแต่งข่อยเป็นคนที่มัก decorate พี่น้อง decoration อืมเราจะใส่อะไรใช่ป้าให้มันสวยๆกิ๊บเก๋อ่า ให้มันกิ๊บเก๋หน่อย โอเคนะคะ ให้มันดูวู้วู้ว่าอลังการหน่อย อะไรที่ฉันจะเสนอมาล่ะคะ ฉันก็จะเสนอเป็นสาระแหน่กับผักหอมป้อม ผักหอมป้อม ใช่ไหมคะ มันบ่ยากดอกพี่น้องเฮาสังเกตเบิ่งเวลาเขาจะทำอาหารเขาจะเสียบอะไรก็ช่าง เดี๋ยวมันก็เก่งไปเองค่ะ มันจะดูน่ากิน ที่คนเฮาพวกเจ้าเสียบ่จู่ๆคนจะมาคนน่ะ มันต้องมีเสียเชื้อ คนคนเฮาจู่ๆจะมาทำเองสวยเองไม่ได้ มันต้องเรียน มันจะไปโดยอัตโนมัติข่อยนี่ มันสิเรียนเองพี่น้อง มันสิเป็นเองของมัน เวลาเขาจับอีหยังเดียวก็คล่องก็คือข่อยบ่ได้ข่อยบ่ได้ว่าข่อยเก่งข่อยอีหยังเด้ข่อยหมายความว่า สิ่งไหนที่เรารักน่ะ เราทำไป มันจะออกมาดี สิ่งใดที่เฮาบ่มักที่มันไม่ใช่ตัวตนของของเราน่ะเฮาจะไปเฮ็ดมันเฮ็ดอีหยังก็ตามบ่มีอีหยังที่เฮาสิบ่มักแต่แรกๆเฮาบ่เคยมักอีหยังแรกๆดอก ถ้าเราไม่ลองมัน เราไม่ลองมัน เราไม่ทำอะไรมันเฮาบ่ลองเบิ่งเฮาสิบ่ว่าเฮามักอีหยังเลย พี่น้อง แม้กระทั่งคุณเป็นทำคนทำความสะอาดบ้าน คุณทำอีหยังก็ตาม ไม่ใช่ว่ามันไม่ดีทุกอย่างดีหมด โอเคเนาะค่ะ นี่แหละค่ะ
Mama.
แซ่บแล้วก็จับกิน กินกับอีหยังวะติค่ะ
Mama.
อันนี้จ้าโอเคค่ะ
Mama.
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งค่ะลูกค้ากินกับอีหยังวะติค่ะ กับข้าวเหนียวก็ได้
Mama.
โยอือกินกับข้าวเหนียว อันนี้นะข้างล่างเนี่ยมันกินได้เมิดเลยค่ะ ฝรั่งก็กินได้น้ำจิ้มที่แม่หนูนาเฮ็ดก่อนคลิปนี้นะนะคะเนาะนั่นแหละน้ำจิ้มฝรั่งก็กินได้มันสิกินตอนร้อนๆนี่เนื้อกุ้งมันสิบ่เหนียวข้างในเนี่ยค่ะ มันสิบ่เหนียว มันสิเป็นนั่นหวานๆพร่อยๆเข้าปากเขาแล้วการกินกับอีหยังวะติค่ะ กับผัดผัดผัก กินกับผัดผักแล้วก็ข้าวเหนียวข้าวสวยก็ได้สิเข้ากันเป๊ะเลย โอเคนะคะ หนูนาสวีเดนแฟนเพจยายนีปอบสวีเดน จับจับจวบจวบ <laughs> ไปแล้วจ้ะ